สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ NSB Office จะมาเปิดโชว์รูมชั้น 2 ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างในชั้น 2 นี้ ก็โชว์รูมชั้น 2 นะคะ ส่วนมากจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แนวสำนักงานซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นชุดโต๊ะทำงานโต๊ะประชุม โซฟาสำนักงาน แต่ก็จะมีแทรกเฟอร์นิเจอร์ smart classroom เข้าไปด้วยคือเฟอร์นิเจอร์เด็กในห้องเรียนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โซนนี้นะคะจะเป็นโซนด้านในสุดเลย ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ smart classroom หรือเฟอร์นิเจอร์ในห้องเรียนเด็กๆค่ะ แล้วก็เป็นตู้ล็อกเกอร์ไซส์ใหญ่ นี่เปิดไปด้านในก็จะมีแบบ ที่เก็บของอะไรแบบนี้ แล้วก็ จะมีแบบว่าตัวเลข อันนี้เราให้ไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่ง ใช่ แล้วก็จะมีแบบบานใหญ่ด้วย ไอ้รุ่นเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่สามารถประกอบได้ เช่น ถ้าลูกค้าจะเอาแค่แถวนี้แถวเดียวก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มาประกอบกับตรงนี้ คือเอาง่ายๆมันจะเหมือนแบบต่อเลโก้ค่ะ คือเลือกได้เลยว่าจะเอากี่ชั้นกี่อัน จะมีโต๊ะทำงานเด็กอย่างตัวนี้ก็คือสีฟ้าล้วนเลย จริงๆ สามารถเลือกสีได้นะคะ วัสดุงานเป็นพลาสติกโพลีแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็ก ดีไซน์แบบขอบมุมมนนะคะ เด็กๆวิ่งเล่นกันไม่อันตรายแน่นอนเฟอร์นิเจอร์ smart classroom เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีตั้งแต่ใช้ได้ตั้งแต่เด็กอนุบาล ประถม มัธยม ก็จะเป็นงานพลาสติกทั้งหมดเลย เพราะว่าต้องปลอดภัยสำหรับเด็กค่ะ ก็สำหรับโซนนี้นะคะจะเป็นโต๊ะทำงานกลุ่มค่ะ ก็จะมี mini screen เจาะหน้า top โต๊ะให้ดูแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสีไม้ที่เป็นสีมาตรฐาน ลูกค้าสามารถมาดูงานจริงที่โชว์รูมได้เลยนะคะ โต๊ะบาร์ที่ใช้ในร้านอาหารหรือว่าออฟฟิศเป็นส่วนพักของพนักงาน ก็คือเอาง่ายๆเกี่ยวกับสำนักงานก็คือโซนนี้หมดเลย มีโต๊ะประชุมเป็นตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นโต๊ะประชุม top กระจกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะทำงานกลุ่ม 2 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ สีสวยมากๆ ก็คือดีไซน์มันจะเป็นมีความ modern คลาสสิก สีออกแนวแบบตุ่นๆหน่อย แล้วก็รุ่นนี้พิเศษนะคะ คือกุญแจจะเป็นกุญแจล็อกรหัส มือจับคือ ไม่เหมือนใคร เป็นมือจับที่สวยมาก นี่ลองดูได้เลย โต๊ะประชุมวางเรียงกันแบบนี้เลย งานคุณภาพแน่นอนค่ะ ขาเหล็ก top ไม้เมลามีนนะคะ ด้านขวามือโซนนี้ก็จะเป็นโซฟาสำนักงาน จุดโต๊ะทำงานกลุ่ม หรือถ้าอยากได้เป็นโต๊ะประชุมเราก็แค่เอา mini screen ออกก็เป็นโต๊ะประชุมได้ จะมีแซมเฟอร์นิเจอร์คลินิกด้านขวามือไปด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็น โซฟาเหมือนเดิม แต่จะมีความดีไซน์ modern มากขึ้นหรูหราเหมาะกับคลินิกก็ได้ หรือว่าใช้ที่บ้านก็สวยนะคะ ก็โซนนี้นะคะจะเป็นโซนโต๊ะทำงานกลุ่มค่ะ ก็จะมีครบเซตเลย mini screen pop-up ให้ดูเป็นตัวอย่างเลย ด้านหลังก็จะเป็นชุดโต๊ะทำงานกลุ่มเหมือนกัน ก็คือจะเลือกดีไซน์ที่แตกต่างกันไป ตัวนี้ก็จะเป็นขาเหล็กสีดำตัดกับ mini screen สีดำ top โต๊ะสีไม้พิเศษ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวมูจิหน่อยขาวตัดลายไม้ขามีทั้งขาเหล็กและขาไม้นะคะ โซฟาสำนักงาน มีโต๊ะกลางโซฟาเป็นหินอ่อน ก็คือจริงๆเซตเนี้ย สวยมากเข้ากันมาก ลูกค้าสามารถมาดูหน้าร้านได้เลย